สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุขุสุคนเด้อมากินข้าวนำกันจ้ะ อันนี้ทอดไข่ แล้วก็อันนี้ทอดหมู หมูแดดเดียวจ้าพี่น้อง คือเป็นจังซี่พี่น้องคือเป็นจังซี่ยายแก้วดิยายแก้วชุบแป้งจ้ะ ชุบแป้งทอด หมูแดดเดียว หมูแดดเดียวชุบแป้งทอดพี่น้อง อังสั่งเด็กมันคันบ่กรอบเด็กมันจะบ่กินจ้ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นหมูยอ หมูยอชุบแป้งทอดเหมือนกัน เนี่ย หมูยอชุบแป้งทอดเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นอาหารยายแก้ว น้ำพริกยังไม่ทันได้ตามพี่น้องจะตำน้ำพริกปลาทูอยู่ เนี่ย คอยจะตำน้ำพริกปลาทูอยู่จ้าพี่น้อง มาเด้อกินข้าวนำกันแซ่บๆจ้าเนี่ย เห็นบ่อาหาร อาหารมื้อนี้ก็เป็นจังซี่แหละพี่น้องเอ้ยพี่น้องป้องป่ายสุขุสุคน เห็นบ่เนี่ย อันนี้ไข่เจียวข่อย อันนี้ก็ เออข่อยทายก่อนอันนี้ทายเมื่อกี้อยู่ทายมางามจ้ะ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันจ้ะแซ่บๆ อืม เห็นบ่กับข้าว กับข้าวข่อยก็เป็นจังซี่แหล้วพี่น้องเอ้ย รอตำพริกอย่างเดียวพี่น้องเหลือแต่ตำน้ำพริก ตำน้ำพริกหยังคือตำน้ำพริกอันนั้นแหละ ตำน้ำพริกปลาทูใส่น้ำปลาร้าคือเก่าพี่น้อง อาหารข่อย ข่อยตำน้ำพริกก็น่าหมู่เจ้าจะได้เบิ่งน้ำพริกข่อยน้ำจะได้เป็นตาแซ่บ ให้ข่อยตำน้ำพริกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย ก็ให้ไทยเห็นจังซี่แต่ว่าบ่ทันได้ <coughs> มีน้ำพริกมันก็เลยบ่ได้ เห็นเป็นตาแซ่บไหมพี่น้อง จะเอาจากสองนะ ผักอันนี้ผักต้มผักลวก ยายแก้วก็กินมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ยอาหารข่อย อาหารคนอัน ไขมันเนาะ นี่อาหารคนบ่เป็นไขมันนี่ ก็จะกินแนวนี้ แซ่บๆนี่พี่น้องพี่น้อง ไปเดี๋ยวจะตำน้ำพริกก่อน ตำพริก ตำน้ำพริกมะม่วงใส่ปลาทูจ้ะพี่น้อง เนี่ยตำน้ำพริกมะม่วงใส่ปลาทูเด้อพี่น้องเด้อ จับมือเดียว ตำมือเดียวจ้ะ ตำมือเดียวจับมือเดียวจ้ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องอ่ะ เดี๋ยวก่อน เสร็จแล้วพี่น้องน้ำพริกข่อยนี่ น้ำพริกยายแก้วเสร็จแล้วจ้ะ เออ เออน้ำพริกยายแก้วเสร็จแล้วพี่น้อง มันเป็นอย่างดูตาอันนี้ เห็นบ่เนี่ย เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันจ้ะ มากินข้าวนำกันจ้ะจานบักไงน้ำพริกมะม่วงข่อย คันใส่ส้มคันมักใส่ส้มก็ใส่มะนาวไปทีหลังเด้อ อันนี้ใส่มะม่วงอย่างเดียว ย่านมันเหลือแล้วมันจะเสียพี่น้อง ก็เฮาเฮาจะกินเฮาก็แบ่งใส่ถ้วยน้อย คันเฮามักส้มเนี่ยถ้วยน้อยนะ เฮาเตรียมถ้วยน้อยไว้เลย กินกระตักใส่น้อยแล้วก็เอานี่ใส่ มามาจ้ะจวดจวดนำกันจ้ะพี่น้อง